ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma MusumePretty Derby ครับ โดยคลิปนี้ครับผมก็จะมาอธิบายในส่วนของ quest Limited Time ของท่านประธานนะครับผมนะซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 5 แล้ว และก็เป็น part สุดท้ายแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ไหนบ้างครับผมก็อย่าลืมไปทำด้วยนะ เพราะว่ามันเป็น quest ที่มีเวลากำหนดได้ไหมนะครับนะ อ่ะโอเค ใน quest รอบนี้ครับผมมีอะไรบ้างปะดูกันเลยครับ ต้องบอกว่า quest รอบนี้ครับผมนะค่อนข้างจะเป็น quest ที่จะว่าทำง่ายก็ทำง่าย จะว่าทำยากก็ทำยากครับผมสมชื่อในส่วนของ quest วันสุดท้ายจริงๆนะครับนะโดยหลักๆครับผมสนามที่เราจะแข่งในรอบนี้ครับผมก็จะมีตามนี้เลยครับ จะมีทั้งหมด3สนามนะครับนะหลักๆครับผมก็จะมีตัวของ ทาราคาสึค่ะ ทาคาราสึนะครับผมทาคาราสึกะนะครับผมนะ โดยหลักๆก็จะมีทั้งหมด3สนามนะครับผมก็มีสนาม ทาคาราสึกะนะครับผมคิดเน้นนะครับผมนั้นแล้วก็สนามของทานาบะตะโชนะครับผมแล้วก็ออคอมเมนต์นะครับผมนะก็มีหลักๆทั้งหมดก็คือจะมีทั้งหมด3สนามครับซึ่งต้องบอกว่าสนามเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะเพราะว่าเป็นสนามที่เราสามารถลงได้ครับผมนะอย่างเช่นตัวของทานาบะตะเนี่ยก็จะมีทั้งปีที่2กับปีที่3ก็สามารถลงได้ทั้งคู่หรือจะเป็นในส่วนของออคอมเมนต์นะครับผมอันนี้ก็จะมีในส่วนของปีที่2กับปีที่3ก็สามารถลงได้นะส่วนสนามของทาคาราสึกะนะครับผมอันนี้ก็เป็นสนามหลักๆครับผมของม้าหลายตัวอยู่แล้วด้วยดังนั้นครับผมนะสนามค่อนข้างจะถือว่าง่ายพอสมควรแต่ว่าไอสนามของทานาบะตะเนี่ยกับตัวของออคอมเมนต์เนี่ยหลักๆเนี่ยมันเป็นสนามที่ทั่วไปครับผมถ้าเราไม่จงใจแข่งเองจริงก็จะไม่สามารถจบ quest ตัวสูตรนี้ได้นะยังไงก็อย่าลืมเช็คครับผมของวันของม้าที่เราสามารถแข่งกันได้ด้วยนะครับทีนี้เรามาเจาะจงกันดีกว่าครับผมว่าสนามแต่ละสนามครับผมมามีม้าตัวไหนสามารถแข่งกันได้บ้างนะครับโอเคมาเริ่มต้นครับผมที่ในส่วนของสนามแรกของเรานะครับนะก็คือสนามของทาคาราสึกะนะครับผมนะ เหมือนเดิมครับผมม้าที่สามารถลงได้ครับผมนะเนื่องจากว่าเป็นสนามระยะ 2,200 เมตรครับผมเป็นสนามกลางครับนะก็เลยทำให้ตัวของสนามนี้เนี่ยมีม้าที่วิ่งได้ครับผมค่อนข้างถือว่าเยอะมากเลยนะรวมถึงในส่วนของอีเวนท์ที่เราต้องไปแข่งซะด้วยซ้ำก็จะมีตามนี้เลยครับ Special Week ไซเดสกะโทไกเทโอบาสสกี้โอคูริแคปเบจิโร่แม็กควีนเซมิลี่รูดอฟไลท์ชาวเวอร์โกชิปวอตกากาสวันเดอร์แอร์คอดอร์พาซามาโยโรท็อปกันซูเปอร์คีปเบจิโร่ไลอัสแอกเนทากิออนมินิทิเกตแล้วก็ไนท์เดเจอร์ครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะม้าแข่งสนามนี้คืออื้อเลยครับนะก็สามารถไปตรวจสอบได้เลยนะว่าม้าของเราสามารถแข่งสนามนี้ได้หรือไม่นะครับผมก็อย่าลืมนะแข่งสนามนี้กันละกันมาต่อครับผมในส่วนของสนามถัดไปนะครับผมนะเป็นสนามของธนพัตะนะครับผมนะก็จะมีช่วง2 ปีครับผมนะก็คือสามารถแข่งได้ในส่วนของปีที่2กับปีที่3เช่นเดียวกันนะครับส่วนม้าที่สามารถแข่งสนามนี้ได้ครับผมนะก็ค่อนข้างจะถือว่ามีเยอะมากครับก็ตามนี้เลยครับก็จะมีตั้งแต่ครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะก็คือเป็นสนามระยะกลางแบบเดียวกันก็มี Special Week โทไกเทโอเบจิโร่แบ็ควีนโอคุริแคปนะครับนะแล้วก็มีตัวของเซมิรอฟนะครับผมนะไลท์ชาวเวอร์นะครับผมนะโกชิปวอตก้า กาบันเดอร์นะครับผมแอร์คอดอพาซาเบโยโดท็อปกันครับผมซูเปอร์คีปเบจิโร่ไลอาร์ตแอคเดทาคิออนวินิทิเกตครับผมกับไนเนเจอร์นะครับนะและก็สุดท้ายครับผมนะก็คือสนามออคอมเมดนะครับผมนะอันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับผมนะก็จะเป็นสนามที่สามารถแข่งได้ทั้ง2ปีเลยนะก็คือปีที่ 2 กับปีที่ 3 ก็สามารถแข่งได้เช่นเดียวกันครับส่วนม้าที่สามารถแข่งสนามนี้ได้ครับผมนะก็จะเป็นม้าที่ค่อนข้างจะอยู่เซตเดียวกับเซตที่ 2 เลยก็ได้ครับนะก็คือจะมีตัวของน้องสเปเชียลวีคโทไกเทโอบาซิสกี้ครับผมโอคูริแคปเบจิโร่แม็กควีนเซมินีรูดอฟไลชาวเวอร์นะครับผมโกชิปครับวัตก้านะครับผมนาการ์ดวันเดอร์นะครับผมนะรวมถึงแอร์คอดอพาซาเบโยท็อปกันสเปเชียลคีปครับไอซูเปอร์คีปนะครับนะแล้วก็เบจิโร่ไลอัตนะครับนะแอคเนทยอนวินิทิเกตแล้วก็ไนเดเจอร์ครับประมาณนี้นะในส่วนของการที่จะมาแข่งสนามนี้นะ อ่ะก็จบไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของการแข่งในส่วนของรอบนี้นะ ถ้าเกิดใครทำ quest ครบครับผมก็จะได้ทรัพยากรรวมถึงเงินต่างๆครับตรงส่วนนี้ถือว่าเยอะมากไงก็อย่าลืมไปแวะแข่งต่างๆตรงส่วนนี้ด้วยนะครับเอาละครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาสรุปเพียงเท่านี้ หากชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ